มาดูเทคนิคการเคลียร์เควสได้รับหัวใจร่วมกับคู่หูของคุณให้รวดเร็วยิ่งขึ้นกันครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผม Torinota กันอีกเช่นเคย สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะขอเอาใจเทรนเนอร์มือใหม่ครับ คือเทคนิคการเพิ่มหัวใจกับคู่หูแบบรวดเร็ว เพื่อใช้สำหรับการเคลียร์เควสได้รับหัวใจร่วมกับคู่หูครับ ซึ่งแน่นอนว่าเงื่อนไขที่เราจะได้รับหัวใจนั้นคือ ต้องเดินด้วยกันกับคู่หูให้ได้ระยะทางที่กำหนด การป้อนอาหาร การเล่นด้วย การ battle การถ่ายภาพ การหมุนเสาโปเกสต็อปใหม่ และโบนัสของขวัญจากคู่หู ซึ่งบางที quest ได้รับหัวใจร่วมกับคู่หูนั้น ถ้าต้องการหัวใจสามดวงหรือห้าดวง มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ แต่บางทีมันต้องการเก้าดวงหรือสิบห้าดวง แบบนี้มันก็เริ่มเสียเวลาในระดับหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเคลียร์เควสนี้ได้ไวขึ้นครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกให้เราเลือกไปที่โปเกมอนคู่หูของเราจากนั้นให้ป้อนผลไม้เพื่อให้ได้หัวใจก่อนหนึ่งดวง จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่หน้าต่าง Battle แล้วเลื่อนลงมาที่หัวข้อการฝึก แล้วเลือก Battle กับหัวหน้าทีมครับ โดยในการจัดทีมนั้นให้เรานำคู่หูของเรามาอยู่ในทีมด้วย แล้วเมื่อเริ่มเข้าสู่การ Battle ให้ทำการออกจากการ Battle ครับ เพียงเท่านี้คู่หูของเพื่อนๆก็จะได้รับหัวใจในช่อง Battle มาหนึ่งดวงแล้วครับ จากนั้นก็ทำวิธีเดิมต่อไปก็คือการเข้าสู่หน้าต่างการ Battle แล้วก็กดออก นี่ครับได้สองดวงแล้วครับ เมื่อเพื่อนๆทำจนครบสามดวงแล้ว เพื่อนๆสามารถเล่นกับคู่หูและถ่ายภาพเพื่อให้ได้รับหัวใจมาเพิ่มอีกสองดวง และสามารถสลับคู่หูแล้วย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่จากขั้นตอนแรกก็คือให้อาหาร แล้วก็ทำการ battle เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยลดระยะเวลาการเคลียร์ quest ได้เยอะเลยครับ ซึ่งการได้รับหัวใจจากการ battle นั้นสามารถใช้ได้กับแก๊งล็อกเก็ตรวมไปถึงโหมด Go Battle League ด้วยครับก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการเคลียร์ quest ได้รับหัวใจร่วมกับคู่หูให้รวดเร็วยิ่งขึ้น หวังว่าวิธีนี้จะถูกใจเพื่อนๆมือใหม่นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ และขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ไลค์ คอมเมนต์ หรือถ้าจะสนับสนุนทาง Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ